Cobbleverse คือโลกที่เอา Minecraft กับโปเกมอนมาผูกเข้าหากัน และครั้งนี้ผมจะใช้เวลาที่นี่ทั้งหมด 100 วัน เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วออกเดินทางท้าสู้หัวหน้ายิมทั้ง 8 ของเขต Kanto ก่อนมุ่งหน้าไปหาแชมเปี้ยนที่รออยู่บนสุดเวทีนั้น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ หลังจากที่ผมโดนศาสตราจารย์โอ๊กเนี่ยบ่นจนหูฉีกที่ไปงานรับโปเกมอนเริ่มต้นไม่ทัน ผมก็เลยต้องออกเดินทางหาโปเกมอนเริ่มต้นเอง แต่ก่อนหน้านั้นผมก็แอบโกยโปเกมอนทุกตัวของอาจารย์มาหมดแล้ว ผมเลยเลือกชาแมนเดอร์ตัวที่หลายๆคนน่าจะชอบเพราะร่าง3ของมันเนี่ยเท่มาก แถมขี่ได้ด้วยนะ ไม่รอช้าครับ ผมก็ได้ไปเก็บไม้พร้อมกับเก็บเวลให้น้องไปในตัว แล้วก็ได้หยิบแผนที่เส้นทางไปยิมแรกขึ้นมาดู ซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ไกลจากยิมแรกมากนัก ระหว่างทางผมก็พาน้องฟาร์ม แล้วก็เก็บทรัพยากรที่จำเป็นภายในเกม แต่เส้นทางไปยังยิมแรกเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะต้องข้ามทะเลไปครับ ผมก็เลยเอาไม้ที่เหลือมาต่อเรือ แล้วก็ออกทะเลไปตามหาวันพืช เดี๋ยวผิดเรื่องโทษพอมาถึงเนี่ยผมก็เจอกับโปเกเหมียวตัวหนึ่งฮะ ซึ่งผมก็ตัดสินใจจับมาเป็นตัวล่อตีนให้น้องครับ เพราะยิมแรกที่เป็นธาตุหินเนี่ยจะได้เปรียบน้องธาตุไฟของผมมาก พอตกเย็นผมก็แวะเข้ามาในยิม พาน้องๆมาพักฟื้น แล้วก็ออกไปเก็บเวลกันต่อ เพราะผมรู้ว่ายังไงตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมสู้กับบล็อกแน่ๆแต่ผมก็นึกขึ้นได้ว่าในภาค Fire Red ตอนเด็กๆที่ผมเล่นเนี่ยยิมแรกมันก็ไม่ได้เก่งมากนะขอแค่มีโปเกมอนธาตุพืชสักตัวก็น่าจะ easy win แหละยังไม่ทันได้เริ่มสู้เลยพอผมเห็นเลเวลพี่ดูดเนี่ยผมก็หนีเกเตะออกมาตั้งหลักก่อนครับโดยการวิ่งไปซัดกับโปเกมอนทุกตัวที่ผมเจอ จนถึงเวลาของน้องไฟเนี่ยที่ได้ evo เป็นคาเมเลียนครับ แล้วก็ไปจับบูลูกับแมจิกคาร์มาพร้อมกับ EVO ให้เป็นเกลาดอสไปเลย เพราะธาตุน้ำเนี่ยจะเก่งกับหินมากๆ พอจัดทีมเสร็จผมก็กลับเข้าไปท้าสู้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่งเกลาดอสออกไปตัวแรก เพราะ stat ของโปเกมอนร่าง2เนี่ยน่าจะสูงกว่าโปเกมอนที่ยังไม่ได้ EVO ครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในต้นเกม แต่ด้วยความที่แกเป็นโปเกมอนธาตุน้ำที่มีธาตุบินด้วย ผมเลยรีบสลับออกก่อนที่จะโดน one shot จากอีวาร์กเลยให้น้องเหมียวมาแทงให้ก่อน ค่อยเติมยาให้ แล้วก็ถึงเวลาที่น้องต้องพัก ผมเลยส่งคาเมเลียนลงสนามเพื่อไปแก้แค้นให้ครับ แล้วก็ชนะยิมแรกได้ในที่สุด จากนั้นผมก็จะไปแลกแผนที่ไปยิมที่ 2 จาก NPC คนนี้ครับ แต่ผมก็ต้องไปตามหาหินน้ำมาก่อน เพื่อเอามาคราฟสร้อย แล้วมาแลกแผนที่อีกที ผมเลยได้เริ่มออกเดินทางตามหามันครับ เข้าช่วงวันที่ 5 ผมได้เดินมาจับเทโลในป่าใกล้ๆ เพราะรู้สึกว่าการเดินทางด้วยเท้าเนี่ยมันน่าจะใช้เวลานาน กว่าจะไปเมือง กว่าจะไปยิม ผมเลยจะฝึกให้น้องอีโวขึ้นร่าง 2 เพื่อที่เราจะได้บินไปที่ไหนก็ได้ หลังจากบินสำรวจอยู่รอบๆทั้งคืน ผมกับน้องก็บินมาถึงเมืองแรกที่มีทั้งโปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมาร์ทแล้วก็บ้านของคนในเมือง ด้วยความตื่นเต้นผมก็แวะเข้าไปดูในโปเกมอนเซ็นเตอร์เป็นที่แรก แล้วก็ได้เจอกับของ loot เยอะแยะ เช่นพวกยา โปเกบอล EXP Candy ที่เอาไว้อัพเลเวลน้องๆในทีม พอ loot ของในเมืองไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ได้มาเจอโปเกไฟนเดอร์กับโปเกรอดซึ่งก็ไม่รู้วิธีใช้เจ้าเครื่องนี้เหมือนกันครับ เนื่องจากที่ผมสวบโปเกมอนของอาจารย์มาหมดเลยเนี่ยเขาก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย ผมเลยต้องหาวิธีใช้เจ้าเครื่องนี้เองครับ แล้วบังเอิญว่าด้านหลังเมืองเนี่ยมันดันมียิมของบล็อกอยู่ ผมเลยเข้าไปเก็บเวลในนั้นครับ เช้าวันถัดมาก็บินออกมาตามหาหินน้ำต่อ จนมาเจอวัดใต้น้ำก็เลยลงไปสำรวจหน่อย แต่ข้างในดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ จนพอตอนกลางคืนเนี่ยผมกับน้องก็บินมาเจอถ้ำใหญ่ที่หนึ่งตรง biome หิมะครับ ซึ่งในถ้ำนี้ก็จะมีหินธาตุอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะน้ำแข็งหินพืช Dawnstone Moonstone แต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะยังไงหินน้ำก็ต้องไม่มีอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะเกลือกับอะไรแบบนี้พอออกมาเนี่ยผมก็พยายามจะมาช่วยเทรนเนอร์ที่กำลังจะจมหิมะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ sorry นะพี่สายดำ แถวๆนี้ก็จะมีซาก Nether Portal กับ Gaming Ghoul Tower ที่จะให้ Relic Coin มาเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยโยนทิ้งไปนั่นแหละ ส่วนพวก Waystone นี่ก็เก็บมาให้หมด พอกลับมาถึงเมืองแรก ผมก็เจอกับไรฮอน ซึ่งเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่ง แต่ดูเหมือนเกมมันจะ bug ครับ มันดันหายไปซะก่อน ด้วยความที่เสียใจมากๆ ผมเลยไปแย่งที่นอน NPC และนอนร้องไห้ทั้งคืน วันรุ่งขึ้นผมก็พาเกลาดอสดำลงไปหาถ้ำใต้น้ำครับ เพราะได้ข่าวมาว่า Water Stone มันมักจะอยู่ในที่แบบนี้ หาไปสักพักก็มาเจอถ้ำหนึ่งครับ แล้วก็ดันเจอจริงๆส่วนพวกของแถมเนี่ยก็จะเป็นเพชรกับแร่อื่นๆ ดำกันอยู่นั่นน่ะดำกันทั้งวัน อีกนิดนี่น้ำจะท่วมปอดละ ผมก็เลยกลับมาที่เมืองแรก แล้วบินไปที่ยิมของบล็อกที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็เพชรที่ได้มา craft เป็นที่ขุด แล้วก็enchant ขุดไวเลเวล5ให้ด้วย พอรวบรวมของมาครบ ผมก็เอาหินมา craft สร้อย แล้วก็แลกแผนที่ยิมที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อย พอบินมาถึงกูกะจะท้าสู้เลย แต่มิสตี้ดันบอกว่าทีมน้องยังกากอยู่ไปฝึกมาใหม่ซะ อย่าให้เจอข้างนอกนะ ด้วยความที่เราทำอะไรไม่ได้ ก็เลย warp กลับไปฝึกทีมที่เมืองแรก จับโปเกมอนบางตัวที่ไม่เคยเห็น แล้วก็สู้กับเทรนเดี๋ยวอันนี้เบื่อยังเดี๋ยวผมข้ามให้ พอกลับมาถึงผมก็ท้าสู้ได้ในที่สุด ตัวแรกที่ผมส่งไปก็คงจะเป็นเกลาดอสเหมือนเดิม เพราะด้วยความที่เลเวลเยอะสุดในทีม และเป็นธาตุน้ำด้วยเลยทำให้สู้ได้ง่าย ซึ่งท่าส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ก็เป็นท่ากัด เพราะท่าอื่นมันคงไม่แรงเท่า ต้องบอกเลยว่าเกลาดอสเนี่ยคือแบกยิม2สุดๆ เล่นอยู่คนเดียว ผมก็ไม่ลืมที่จะเก็บเข็มกลัดเข้ากล่อง เพราะเดี๋ยวลืมหาที่วางไม่เจออีก จากนั้นก็ warp กลับมาที่ยิมของบล็อกเพื่อแลกแผนที่ไปยังยิมที่3ครับ ก่อนจะเช้าผมก็บินกลับมาที่เมือง แล้วก็คิดว่าอยากจะหาบ้านเป็นที่เก็บของสักหลังหนึ่งก็เลยเลือกหลังนี้เพราะมันเด่นดี จะได้ไม่หลงกับบ้านอื่น ผมเลยนั่งจัดของยันเช้า แล้วก็บินออกสำรวจทั้งวัน ตกเย็นมาผมก็มาจับวอลพิกกับล็อบบันนี่ที่อยู่ในป่า ถามว่าจับไปทำไมก็ เอาเก็บเข้าคอลเลกชันใน PC เฉยๆครับส่วนซีดอทที่ได้ติดมือมาก็ evo ให้เป็นนัสลีฟแล้วก็กลับบ้านไปเอา Leaf Stone มาให้ evo เป็นชิปทรีเพราะเรายังไม่มีธาตุพืชในทีมเลย จากนั้นก็เอาพวก EXP Candy ที่เจอตามกล่องพวกนี้มาให้น้องไฟกิน แล้วก็ถึงเวลาที่จะให้น้อง evo เป็นร่าง3สักที ในที่สุดผมก็ได้ลิซาดอนมาร่วมทีมครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นโปเกมอนธาตุไฟที่เก่งและเท่มากๆตัวหนึ่ง ผมก็ได้พาน้องบินทั้งคืนครับ จนเช้าก็บินมาเจอเมืองเล็กๆในทะเลทราย แล้วก็ได้ของมาเยอะมาก วันถัดมาผมก็เริ่มออกเดินทางตามหา Rotten Flesh ใน biome Badland ครับ เพราะด้วยความที่ผมปิด mob spawn ของ Minecraft ไปหมดเลยเนี่ย เลยทำให้ไม่มีมอนตัวไหนเกิดมาเลย เพราะอยากคง feel ความเป็นโปเกมอนให้ได้มากที่สุด ส่วนตัวที่จะ drop ก็จะเป็นพวกพูชิน่าไมตี้ยาน่าหมาไฟ แล้วก็ตัวอื่นอีก และที่ผมตามหาไอเทมชิ้นนี้เพราะกะจะเอาไปแลกกับ NPC เพื่อมาแลกแผนที่ไปยัง Woodland Mansion ทีหลังครับฟาร์มมาหลายวัน แต่ก็ดูเหมือนจะได้มาแค่นิดเดียว ระหว่างที่อยู่ใน Badland ผมก็เจอกับโปเกมอนหายากอยู่ 2 ตัว ก็เลยคิดว่าจับมาถึงไม่ได้ใช้ก็ถือว่าสะสมแล้วกัน ตกเย็นผมก็บินมาถึงเมืองที่ยิม3ตั้งอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าที่นี่จะมี shopping center อยู่ด้วย ซึ่งถ้าใครที่เคยเล่นภาค Emerald เนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันคือห้างไหน ส่วนถ้าเป็นภาคไฟเลก็คงจะเป็นห้างในเมืองยิม4ละมั้ง ลงมาถึงผมก็ loot ของตามบ้านต่างๆ แล้วขึ้นไปท้าสู้กับจ่าเซิร์ชแต่ผมลืมไปว่าโปเกมอนในทีมตอนนี้ค่อนข้างที่จะแพ้ท่าสายฟ้าครับ ผมเลยออกมาเปลี่ยนตัว แล้วก็กะจะใช้โกเลมลงมาสู้แทน เพราะโกเลมที่มีท่าดินจะได้เปรียบท่าสายฟ้ามากๆ ซึ่งพี่แกก็แบกจริงๆครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นสู้เลย ส่วนของ drop ที่ได้ก็จะมีเข็มกลัดยิม3กับแผ่น TM ท่า Shock Wave มั้ง จากนั้นผมก็กลับบ้านมา enchant ของนิดหน่อย แล้วก็ไปแลกแผนที่ของยิมที่4กับพี่คนนี้มาครับ ส่วนของที่ใช้ในการ trade เนี่ยก็คือ Miracle Seed จริงๆไอเทมชิ้นนี้มันก็ดีนะครับ ถ้าใครที่เล่นธาตุพืชเนี่ย เวลาถือของชิ้นนี้มันจะช่วย boost damage ให้ครับ ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยผมก็บินมาเจอโปเกมอนเริ่มต้นธาตุไฟของภาค Diamond and Pearl คือผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดชื่อโปเกมอนเป็นภาษาญี่ปุ่นดีไหมแต่ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน ยกเว้นกับลิซาดอนกับอีวาร์ผมจำได้แค่นั้น พอบินไปถึงเมืองน้ำแข็ง ผมก็จำได้ว่ามีโปเกมอนตัวหนึ่งที่ผมชอบและอยากได้มากๆ นั่นก็คือลาปาสครับ ตัวนี้จะมีธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็ง ซึ่ง damage ก็น่าจะแรง แต่ก็แอบแพ้ทางหลายธาตุอยู่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าลาปาสจะไม่ได้อยู่ในหมวดโปเกมอนหายาก เพราะงั้นผมก็เลยบินหารอบทะเลน้ำแข็งมันทั้งคืนครับ แล้วก็ตามแกะรอยจนเจอ แล้วก็ได้ลาปาสเข้าร่วมทีมเรียบร้อย ตอนขี่นี่คือฟินมาก กลับมาถึงเมืองก็เก็บเวลสักพัก แล้วค่อยออกเดินทางต่อ พอมาถึงเมืองทะเลทรายที่ติดกับแบดแลนด์อีกที่ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าทะเลทรายเนี่ยเป็นที่อยู่ของทราพินช์มาถึงตอนนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่นานครับว่าจะเริ่มทำทีมมังกรเลยดีไหม แต่ดันบินมาเจอตึกของทีมล็อกเก็ตก่อน แต่พอจะเข้าไปสู้เนี่ยก็ดูเหมือนเด็กในทีมจะยังเก่งไม่พอ ผมเลยขึ้นไป loot ของบนตึกแทน แล้วก็ปัก waystone mark ที่นี่ไว้เผื่อกลับมา แล้วก็ออกเดินทางไปยังยิมที่ 4 กันต่อเลย ระหว่างทางก็ดันมาเจอสุสานของโปเกมอนโบราณหรืออะไรสักอย่าง ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามันสามารถใช้แปรงขุดหาฟอสซิลได้ เลยทำลายไปหมดเลยครับ ตอนนั้นก็งงนะว่าทำไมขุด gravel แล้วเสียงมันดังเหมือนกระจกแตก แต่นอกนั้นที่นี่มันก็มีแค่ spawner ผมเลยทำลายทิ้งแล้วกลับออกมาด้านนอกครับ ขึ้นมาก็เจอป่า Cherry Grove เลยกะว่าจะมาฟาร์มรอที่นี่ครับ ตัวนี้มัน drop Ender Pearl ให้ ซึ่งก็เป็นของสำคัญในการไปยัง end game ครับ แต่หาอยู่นานก็ไม่เจอสักที เลยได้พี่ไลฮอนติดมือกลับบ้านไปด้วย แล้วก็บินมาถึงยิมที่ 4 บอกเลยว่ายิมนี้คือยิมอร่อยของลิซาดอนเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ขอแค่ท่าเดียว one shot ทุกตัว แล้วก็ได้เข็มกลัดอันที่ 4 มาเรียบร้อย คืนนั้นผมเดินวิ่งมาเจอจิโกริต้าพอดี และเห็นว่าโปเกมอนเริ่มต้นมันอยู่ใน tier Ultra Rare เลยจับน้องมาอีโวให้เป็นเบลีฟแต่ร่าง3ไม่ทำต่อนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอวันรุ่งขึ้นผมก็มานั่งตกปลากะว่าจะหา Feebas ให้เจอ ซึ่งทุกคนที่เล่นโปเกมอนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าตัวนี้มันหายากขนาดไหน พอเริ่มท้อกลับบ้านมาตีบวกของเพิ่ม แล้วก็บินไปหา NPC เพื่อจะแลกแผนที่ไปยังยิมที่ 5 ส่วนไอเทมในการแลกเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้หายากมาก ซึ่งผมก็กลับไปเตรียมของเองที่บ้าน มันจะต้องใช้ลูกตาแมงมุมดองกับลูกธนูเพื่อมา craft เป็นลูกดอกยาพิษ เราถึงจะสามารถเอาไปแลก map ได้ ยังไม่ทันได้แลกออกจากบ้านมาก็เจอเปซนดิพิตี้คือชื่อมันเป็นแบบเนี้ยพอไปหาข้อมูลมาก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ใน DLC ของ Scarlet กับ Violet แต่พอจะจับเท่านั้นแหละพี่แกดันโดนสถานะเผาไหม้ร่วงไปซะก่อน พอแลกแผนที่เสร็จผมก็ออกเดินทางจะมาเจอยอดภูเขาสูง เลยทำให้ผมนึกอยากได้สมอบลูมาประกอบทีมมังกร แต่พอจับได้แล้วอีโวให้ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่เหมือน Portrait 2D ซะเท่าไหร่ ผมเลยเอาตกแต่งทีมไปก่อน คืนนั้นผมก็ waystone มาวางไว้ตรงป่า Cherry Grove อีกที่หนึ่งและที่นี่มันใหญ่กว่าที่เก่า ผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงเจอรอสเองละมั้ง ส่วนเมืองแถวนี้ผมก็เข้าไปหยิบพวก XP Candy ที่คุณจอยเตรียมไว้ให้มายัดไรฮอนจนพี่แกได้อีโวเป็นไรดอนครับ ระหว่างผมบินสำรวจเมืองนั้นอยู่รอบๆ ก็มาเจอกับ Temple Ruin ใน biome ป่าที่หนึ่งครับ ของที่ให้เนี่ยมันก็จะมีพวกบอลกับหนังสือ Enchant วันรุ่งขึ้นผมกลับบ้านมาเจอผู้บุกรุกเลยจับเขามาทำเป็นบาทหลวง เพราะถ้าเรา trade จนเลเวล3เขาน่าจะมี Ender Pearl ให้เราแลกได้ครับ ระหว่างนั้นผมก็กลับไปที่ Badland เพราะกะจะฟาร์มเนื้อเน่าเพิ่ม แต่ดันเจอตัวนี้ครับ ก่อนจะจับเกมก็ดูเหมือนจะ bug อีกแล้ว น้องก็หายไปต่อหน้าต่อตา เอาจริงๆผมไม่นึกว่าท่าพ่นไฟของลิซาดอนเนี่ยมันจะแรงขนาดนั้น ถัดมาอีกวันผมถึงกับต้องปวดหัวกับสิ่งนี้ครับ เพราะเพิ่งรู้ว่า NPC ในศูนย์การค้าเนี่ยมันสามารถซื้อพวกเนื้อเน่ากับ Ender Pearl ได้ คือมันซื้อได้เกือบทุกอย่างเลยไล่ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเหนื่อยฟรีสินะ แต่เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน หลังจากที่รู้สึกโล่งที่ไม่ต้องมานั่งตามหาพวก Ender Pearl เองเนี่ยผมก็ออกตามหาโปเกมอนที่ผมอยากจะเอามาทำทีมต่อครับ ตัวแรกที่เจอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกัน แต่ไม่เคยใช้เลยนะ แต่บางอย่างเนี่ยมันบอกผมว่าตัวนี้ยังไม่ work พอกลับมาที่ทะเลทรายดันมาเจอ The Great Tusk เหมือนน่าจะหายากอยู่นะในภาค Scarlet ถึงตอนขี่จะวิ่งช้าแต่ก็แอบเท่อยู่นะ หลังจากผ่านเรื่องปวดหัวมาทั้งวัน ผมก็กลับเข้าป่าแล้วก็ลงถ้ำเพราะกะจะเข้ามาหาโปเกมอนอีก 2 ตัว และที่ผมหาแกสลี่ก็เพราะกะจะเอามาปั้นเป็นเกงก้าและเก็บไปฟาดยิม6ครับ ส่วนอีกตัวก็หนีไม่พ้นตัวที่ชอบอีกแล้ว คือจริงๆผมไม่ต้องจับก็ได้นะขาออกจากถ้ำผมก็แวะขุด crystal shard มาทำ EXP share ให้น้องๆในทีมใส่ครับ พอมีทีมนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ทีมผมฟาร์มเลเวลได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ ขึ้นมาก็เจอตัวเริ่มต้นธาตุพืชกับโปเกมอนอีกตัวที่ชอบ มาถึงตรงนี้ผมก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า แล้วมีตัวไหนไม่ชอบบ้าง น่าจะไม่มีละมั้ง ผมเลยพาน้องพืชมาอีโวแล้วก็นั่งฟาร์มอยู่ในป่าในเกือบทั้งคืน พอบินมาถึงยิม5ผมก็เข้าท้าสู้ทันที จริงๆยิมนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ส่วนมากผมจะให้ลาพายกับไลดอนเนี่ยเป็นคนจัดการ นี่ขนาดไม่ยากนะ แต่ล่อเกือบหมดทีม พอเดินออกจากทีมผมก็หันมาเจอดิโต้ ซึ่งถ้าเอาโปเกเด็กขึ้นมาดูเนี่ย มันจะขึ้นบอกว่าเป็น ultra rare ครับ แล้วก็เดินมาเจอเนีย shiny แต่ดูเหมือนเพอร์เซียนจะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ ระหว่างผมนั่งคิดอยู่สักพัก ผมก็เลือกที่จะสลับอีวาเข้าทีม แล้วก็รีบกลับมาบ้านเพื่อเอา Metal Coat เพื่อที่จะอีโวเข้าร่างสุดท้าย บ้านจะพังไหมนะ แล้วก็เอาสายลิงก์ใส่ให้น้องฮันเตอร์ครับเพื่ออีโวเป็นเกงก้า และน้องคือบินไวเดินไวมาก แล้วผมก็ได้แลกแผนที่26เป็นที่เรียบร้อยครับ วันถัดมาผมก็นึกอยากจะตามหาฟอสซิลของโปเกมอนตัวหนึ่งเลยได้มาเจอ site ฟอสซิลตรงแถวแบดแลนด์แล้วก็ดันได้ตัวที่อยากได้พอดีครับ ผมเลยไปนั่งหาวัตถุดิบในการทำเครื่องคืนชีพให้มัน ผมก็แปลกใจมากตรงที่มันไม่ได้ใช้ของเยอะขนาดนั้น เราจะต้องมีของ 3 อย่างนี้ครับ เครื่องแท้งคืนชีพ ตัววิเคราะห์ฟอสซิล แล้วก็จอแสดงผลข้อมูล แล้วก็มาวางเรียงกันแบบนี้ครับ แต่ก่อนจะใช้ได้เราต้องมีเชื้อเพลิงให้มัน ผมเลยไปนั่งไถหญ้าหาพวกเมล็ดหรืออะไรที่เราสามารถใส่ใน composer ได้ มันก็สามารถใส่ในเครื่องนี้ได้เหมือนกัน เหมือนจะไม่พอผมเลยไปเก็บฟักทองในเมืองมาด้วย หลังจากเต็มแล้วพอเราฟอสซิลใส่เข้าเครื่องไปเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานครับ ระหว่างนี้ก็บินไปหาอะไรทำรอ กลับมาก็เสร็จพอดี ผมเอา EXP Share ใส่ให้น้องแล้วพาเก็บเวลจน 40 แล้วเอามา EVO ให้เป็น Tyrantrum ครับ และนี่ก็คือทีมไคจูของผมเอง แต่ดูเหมือนจะยังไม่ครบนะ ผมเลยไปฟาร์มน้องตนแถวนี้ เพื่อเอาของมา craft Protector ไปให้ไลดอนถือ แล้วพี่แกก็จะกลายเป็นร่าง 3 ครับ อะไรของมันเนี่ย โดนซะ วันรุ่งขึ้นผมก็บินตามหายิมที่ 6 แล้วก็มาเจอมันตั้งอยู่ใน Dark Forest ผมเลยจัดให้พี่ดอขึ้นหน้า เพราะมีท่ากัดซึ่งเป็นธาตุมืด มันจะได้ผลดีกับธาตุพลังจิตครับ แต่ด้วยความที่รีบดูเหมือนน้องในทีมจะยังไม่พร้อมกันสักเท่าไหร่ ผมเลยต้องถอยออกมาเก็บเวลกันก่อน เลยกะว่าจะมาฟาร์มแถวป่า เพราะพวกแมลงกับพืชน่าจะเยอะ แล้วดันวิ่งมาเจอฟูจิกิดานะ แต่กว่าจะจับได้ก็รอดจนมืดครับ ระหว่างที่ผมฟาร์มเพลินๆใน map มันดันมี shiny โผล่มาตัวหนึ่งผมก็เลยทิ้งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าครับ แล้วก็รีบเข้าไปหาทันที ซึ่งมันก็คือคอยคิง shiny แต่พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแกราดอสที่อุตส่าห์สู้มาด้วยกันตั้งแต่แรก สงสัยคงจะแพ้เสียงในหัวสินะ วันนี้ผมเลยพาน้องๆในทีมมาฝึกกันต่อ ก่อนที่จะกลับไปสู้กับซาบรีนาผมว่าเลเวลในทีมก็ควรที่จะสูงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง พวก stat damage กับ speed ที่เพิ่มขึ้น ก็อาจจะช่วยให้เราเป็นฝ่ายคุมเกมครับ ส่วนโบนัสของวันก็จะเป็นอีวุยกับไบรเซน แล้วก็หลังจากฟาร์มพวกเทรนเนอร์เสร็จ คืนนั้นผมก็ได้กลับมาท้าสู้อีกครั้ง แต่เหมือนเกราดอสจะไม่ work ผมเลยสลับให้ลิซาดอนเป็นคนนำทีม และการฝึกฝนทั้งหมดที่ผ่านมามันก็เห็นผลได้ชัด หลังจากได้เข็มกลัดมา ผมก็บินกลับมาแถวบ้านเพื่อจะไปแลกแผนที่ยิม7มาครับ แต่ดูเหมือนของที่ต้องใช้แลกเนี่ย ผมจะต้องเข้าไปเก็บมาใน Nether แต่ก็โชคดีที่ผมเก็บ obsidian ระหว่างทางมาด้วยแล้ว เลยไม่เสียเวลามาก พอเข้าไปสำรวจก็ดันบินมาเจอหอคอยอะไรสักอย่าง ด้านในดูเหมือนจะมีแท่นบูชากับขนนกเปลวไฟอยู่ ก็คงน่าจะให้เอามาวางบนแท่นละมั้ง เพื่อความ safe ก็ปัก waystone ไว้ก่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าขนนกอันนี้จะ summon มอร์เทรสขึ้นมา มันเป็นหนึ่งในโปเกมอนตำนานของเขต Kanto ครับก็แอบจับยากอยู่นะ ผมเสีย Ultra Ball ไปหลายลูกอยู่ จนในที่สุด ส่วนในตรงกลางนี่ก็ทำผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่าจะไม่มีอะไรซ่อนอยู่อีกหรอ ผมเลยพาลิซาดอนบินขึ้นมาดูจากด้านในครับ แล้วก็เจอกล่องที่มันซ่อนไว้อยู่จริงๆ หลังจากเก็บของเสร็จ ผมก็บินมาเจอหอคอยอีกที่หนึ่ง แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะให้ EXP Candy กับ Netherite Scrap มาเยอะมาก ด้วยความโชคดีดูเหมือนว่า Nether Fortress จะไม่ได้อยู่ห่างจากที่ผมอยู่มาก ผมเลยเข้าไปเก็บ Nether Wart มาให้หมด แล้วมา craft เป็น Nether Block เพื่อเอาไปแลกเป็นแผนที่ยิม7ครับ ผมใช้เวลาสักพักกว่าจะหาเจอ เพราะมันแอบอยู่ในป่าเนี่ยแหละ และด้วยที่ยิมนี้เป็นธาตุไฟ และในทีมเรามีตัวที่ชนะธาตุไฟเยอะมาก แต่จริงๆพวกธาตุไฟของยิมนี้ก็แอบแรงอยู่นะ ก็สามารถเก็บลาปาสและตัวอื่นในทีมผมไปได้เยอะอยู่นะ แต่ดูเหมือนศึกลิซาดอนเนี่ยผมจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ไอแม็กคาโก้เนี่ยมันดันถึกเกินไป เลยทำให้ผมเหลือสตีลิกตัวเดียว แล้วก็ใช้ท่า Dig ชนะมาได้ครับ และของที่ได้มาก็จะมีเข็มกลัดของยิมนี้ กับแผนที่ท่า Overheat หรือ Fire Blast เนี่ยแหละ กลับมาบ้าน ผมก็มาดูว่าแผนที่ไปยิมสุดท้าย เราต้องใช้ของอะไรมาแลก มันก็จะมี Destiny Knot กับ Sculk Block ที่อยู่ใน Deep Dark แต่ก่อนหน้านี้ช่วงที่ผมไปตามหา Water Stone เนี่ย ก็ได้เจอถ้ำที่มี Deep Dark พอดี ไม่นึกเลยว่าจะต้องกลับมาที่นี่อีก แต่ก็ดูเหมือนผมจะต้องมีที่ขุด Silk Touch ไม่งั้นก็จะเก็บมาแลกไม่ได้ครับ ผมเลยกลับมาที่ Pokemon Center และเก็บพวกชั้นหนังสือไปขุด Lapis ทำ Grindstone เผื่อในกรณีที่ผม enchant แล้วยังไม่เจอ Silk Touch เนี่ยจะได้ล้างหนังสือออกครับ หลังจากนั่งหาอยู่นาน ในที่สุดก็เจอ แต่ด้วยเลเวลที่ผม enchant ก่อนหน้านี้ไปหมดแล้ว ผมเลยต้องไปนั่งเก็บเวลตัวเองให้ครบ 30 เลยได้สู้ทั้งเทรนเนอร์ใช้น้ำยา XP แล้วก็กลับไปบุกฐานของทีม Rocket แต่ด้วยความที่เลเวลผมอาจจะยังน้อยเกินไป เลยไม่สามารถสู้กับพวกที่อยู่ชั้นสูงๆได้ครับ หลังจากออกมาจากตึกเนี่ย ผมก็มาเก็บฟอสซิลอีกตัวกลับไปด้วย แต่เมื่อฟอสซิลตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมชอบมากครับ ก็เลยกะว่าแค่จะชุบมันขึ้นมาเฉยจากนั้นผมเลยทำที่ขุดเหล็กจะมาใส่ Silk Touch รู้สึกว่าไม่อยากให้ที่ขุดเพชรเนี่ยมี Silk Touch ครับ เนื่องจากที่มันมี fortune อยู่แล้ว พอไปเก็บของที่ต้องใช้ ก็ได้กลับมาแลกแผนที่ไปยิมสุดท้าย แต่ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยผมก็แวะไปซื้อ Shulker Shell กับ Nether Star เพื่อที่จะเอามา craft เป็น Master Ball ครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าในทีมผมยังไม่มี Mega สักตัว เลยนั่งหา Mega ที่อยากได้ ซึ่งตัวแรกก็แน่นอนว่าต้องเป็นลิซาดอนครับ ผมเลยออกตามหาหลุมอุกกาบาตเพื่อหา Keystone เขาจะเอามา craft เป็นตัว Mega Bracelet ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ Mega Evo ได้ครับ ส่วนอีกที่หนึ่งผมก็เจอ Mega Stone ในที่สุด แล้วก็เอามา craft หิน Mega ร่าง X ให้ลิซาดอน แต่ตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยมันดันอยู่ในจุดที่ไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ดูแค่นี้ก็เท่แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอฟาร์มอีกสักนิดก่อนจะออกเดินทางไปยังยิมสุดท้ายแล้วกัน ซึ่งไอยิมนี้มันก็ตั้งอยู่ในถ้ำ Deep Dark กลาง biome หิมะครับ ผมชอบไอเดียการตั้งยิมไว้แต่ละที่นะ มันทำให้ดูมีอะไรมากกว่าตั้งสุ่มๆไว้ในโลก หลังจากเข้ามาผมก็ได้สู้กับจิโอวานี่ที่เป็นหัวหน้าทีมล็อกเก็ตและยิมนี้ และเป็นการสู้แบบดูโอ ดูเหมือนผมจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในช่วงต้นเกมนะ แต่เหมือนเกมนี้จะไม่เข้าข้างผมครับ เกม crash เรียบร้อย และพอกลับเข้ามาใหม่ เหมือนเกมมันจะ bug ไปแล้วครับ วิธีที่เหลือเนี่ยก็จะมีแต่รีเกมนั่นแหละ นั่นเลยทำให้ผมต้องเริ่มสู้ใหม่ตั้งแต่ต้น เยี่ยมจริงๆ แต่ดูเหมือนเทคนิคนี้จะใช้กับทีมผมไม่ได้ผลนะ ต่อให้จะรีกี่รอบเราก็ชนะอยู่ดีครับ และลุงดัน drop ของดีให้ซะด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยคือ DNA ของมิวและมิวทูส่วนวิธีใช้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน หลังจากเสร็จธุระที่นั่น ผมก็กลับมาซื้อพวก Ender Pearl และ All Blaze Powder มา craft เป็นตัวบอกพิกัดที่อยู่ของ DN นั่นเอง หลังจากบินตามพิกัดมาสักพักหนึ่งดูเหมือนมันจะมาหยุดอยู่ที่ biome หิมะนี้ครับ ผมเลยนั่งขุดจนมาถึงห้องหนึ่งของ Stronghold ดูเหมือนของจะไม่พอนะ แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามี Waystone ติดตัวไว้ ตัดภาพมาวันที่ 63 ผมก็เริ่มออกตามหาโปเกมอนที่อยากได้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันพิเศษกว่าครั้งอื่นเพราะหาไม่เจอ เอ้าไอโปเกมอนที่ผมกำลังตามหามันมีชื่อว่าเบคอนครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวธาตุมังกรที่ผมมองว่ามันเก่งและชอบใช้มากในสมัยก่อน และเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าโปเกมอน type มังกรจะชอบเกิดกันตรง Stony Peak หรือบนยอดเขาสูงๆ อันนี้ก็ make sense นะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากใช้เวลานั่งหาน้องเนี่ยแหละ ระหว่างรอไม่มีอะไรทำก็เอาฟอสซิลมานั่งชุบเล่นๆ แต่ดันหันไปเจอโปเกมอนในตำนานตัวหนึ่งครับ ซึ่งอัตราการเกิดเนี่ยมันน้อยกว่าเบคอนอีกนะ แล้วมันโผล่มาแทนได้ไง ผมก็นั่งจับมันอยู่นั่นน่ะทั้งวัน จนไม่ไหวแล้วเลยจะเปลี่ยนมาใช้ Master Ball แล้วเดี๋ยวค่อยไป craft ใหม่เอา แต่ตอนโยนเนี่ยคือผมไม่รู้ว่า Hitbox เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ในระหว่างที่กำลังจะวิ่งไปเก็บเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าออกห่างเกินโปเกมอนมันจะ despawn หายไปเลย ผมเลยกลับมาลองดูอีกสักลูก ช่างมันเถอะ แต่เหมือนเกมจะสงสารเลยส่งเมแทงมาให้ แล้วทำไมเบคอนที่หาง่ายกว่าถึงไม่โผล่มาแทน ผมก็เลยจับน้องเข้าทีมใส่ EXP Share แล้วก็เก็บฟอสซิลเข้าบอล แล้วก็พาเก็บเวลจนเมแทงกลายเป็นเมทาครอสครับ และคืนนั้นผมก็บินกะจะหา Mega Stone มาทำ Mega อีกตัวในทีม จนได้ลงมาเจอ Dripstone Cave ซึ่งก็เป็นแหล่งกำเนิดของโปเกมอน type มังกรเยอะมาก ระหว่างรอโปเกมอนเกิดก็นั่งสู้กับเทรนเนอร์วนไป จนใน map เนี่ยมันขึ้นว่ามีดรานิตี้โผล่มาครับ ผมเลยรีบวิ่งไปดู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหัวหรือข้างล่างเลยเสี่ยงดวงขุดขึ้น แต่มันดันอยู่ข้างล่างไง น้องก็หายไปแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นน้องคนนี้ก็โผล่ขึ้นมาครับ ถ้าเราจำกันได้ตอนผมเปิด Pokédex เนี่ยน้องกิบเบิลมันขึ้นว่า Ultra Rare ซึ่งหายากกว่าเบคอนอีกนะ บอกแค่นี้แหละ ผมก็เลยเลือกใช้ Dusk Ball จับครับ เพราะมันจะยิ่งจับพวกโปเกมอนที่อยู่ในพวกที่มืดได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีโวน้องให้เป็นกาไบต์ ทีนี้ผมก็ได้ type มังกรมาอีกตัว แต่ดูเหมือนจะยังไม่พอ ด้วยความโชคดีที่เจอ ultra rare มาหลายตัวติด เลยคิดว่าแค่หาดรานิตี้ที่เป็นตัว rare คงไม่ยากมั้ง
Oh my God, bro. Oh, hell no.
หลังจากยอมแพ้กับการตามหาดรานิตี้ผมก็ได้มาเจอตัวธาตุพืชที่ตามหามานาน พอจับได้เนี่ยก็อีโวต่อให้เป็นเซปไท พอผมตัดสินใจได้แล้วว่าจะใช้ทีมนี้ไปยัน end game ก็เริ่มพาน้องๆไปฟาร์มเวลกันต่อครับ แล้วก็แวะมาที่ตึกทีมร็อกเก็ตเพราะที่นี่น่าจะได้ EXP เยอะมาก แล้วก็ถือว่าได้ลองน้องคนใหม่ไปด้วยครับ ถึงท่า Leaf Blade เนี่ยจะเป็นท่าต้นเกม แต่มันก็ยังแรงอยู่นะ พอขึ้นมาชั้นบนสุดก็ดูเหมือนผมจะยังสู้กับนายพลอาร์เชอร์ไม่ได้ครับ เนื่องจาก level cap เนี่ยทีมเราตอนนี้มันอยู่ที่ 80 เลยคิดว่าน่าจะน้อยไป ช่วงหลังๆ ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากพาทีมเก็บเวลให้ครบ 80 ให้หมด เตรียมความพร้อมก่อนจะไปเจอกับพวก Elite Four พอเก็บจนครบแล้วผมก็กลับมาที่บ้านเพื่อหาของใส่ให้น้องในทีมทุกคนกาชอมเนี่ยผมก็ให้ใส่เป็น Dragon Fang เพราะผมจะเน้นท่ามังกรเป็นหลัก ส่วนลิซาดอนกับเซปไทผมค่อยถือเป็น Mega Stone ไป เลยแวะมาที่เมืองใหญ่เพื่อซื้อหินน้ำมา craft สร้อย boost พลังธาตุน้ำแล้วก็ได้สร้อยมาให้น้องลาปาสกับเกลาดอสครับก่อนจะไปเนี่ยก็แวะซื้อพวกยาชุบกับที่ฮิวเพิ่มด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรใน The End บ้างและแล้วก็ถึงเวลาอันควร เข้ามาเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีคนจุดประทัดเล่นกันในนี้นี่เป็นเทศกาลอะไรวะเนี่ยพอบินขึ้นมาก็รู้สึกว่า Ender Dragon เนี่ยเปลี่ยนไปแต่ก่อนอื่นเราคงต้องทำลาย ดูเหมือนจะเป็น Shiny เรควาซ่าที่คอยเฝ้า The End และเลเวลก็เยอะซะด้วย ผมเลยกะจะจับมาเผื่อน้องในทีมเราสู้ Elite Four ไม่ได้ ผมก็เลยคิดจะใช้ Master Ball จับมันครับ แต่เพื่อการพลาดเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเลยลองโยนโปเกมอนดูก่อน เพื่อหาว่า hitbox มันอยู่ตรงไหน เพราะถ้าโยนพลาดขึ้นมาเนี่ยคือไม่ได้คืนแน่ๆ แล้วก็เข้าเป้าครับ ต่อไปก็คือการหาว่าผู้ Elite Four เนี่ยอยู่ที่ไหนของ The End ผมเลยเอาโต๊ะแผนที่ Kanto มาวาง แล้วใช้ Life Orb เพื่อแปลมันให้เป็นแผนที่ไปยัง Kanto League และด้วยความที่ผมไม่เคยสำรวจ The End มาก่อนเนี่ยเลยกลัวจะตก map ตายก่อนหรือเปล่า เพื่อความ safe ผมเลยกลับมาวาง Waystone กับกระเป๋าไว้ที่นี่ แล้วเอาแค่ Waystone อีก 2 อันพกติดตัวไป แล้วก็ดูเหมือนจะบินมาเจอหอคอยอะไรสักอย่าง ด้านในเนี่ยก็จะให้พวก Shulker Shell EXP Candy กับของจำเป็นละมั้ง หลังจากบินต่อมาอีกสักพักก็มีหอคอยทรงเฟตตูชินี่ไม่รู้ผมตั้งมั่วเลยทำการวาง Waystone ไว้อันหนึ่งเพราะกะจะไปหาลีกให้เจอก่อน แล้วค่อยกลับมาดู แล้วก็ดูเหมือนผมจะมาถึงสักที ด้านในก็มีโปเกมอนเซ็นเตอร์กับร้านค้าตั้งอยู่ให้ feel เหมือนในเกม ผมก็ปัก Waystone อีกอันไว้กับที่นี่ แล้วค่อย warp กลับไปเก็บของที่วางไว้ตอนแรก พอกลับมาที่หอคอยเฟตตูชินี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะพาผมขึ้นเบียงด้านบน ตอนแรกก็คิดว่าแบบคงแค่ขึ้นมาดูวิวละมั้ง ก่อนฉันมาเจอเจ้านี่ครับ ดูเหมือนมันจะหลุดมาจากภาคซันนี่แหละ สุดท้ายแกไม่รอดแน่ หลังจากจับเจ้านี่ได้ผมก็ warp กลับมาที่ลีก แล้วก็ได้เริ่มท้าสู้กับ Elite Four คนแรกครับ ด้วยความที่คนแรกที่เราเจอเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำแข็ง และแม้ว่าลิซาดอนที่มีธาตุบินด้วยจะเสียเปรียบ แต่ไฟของเราก็สามารถเอาชนะน้ำแข็งได้เช่นกันครับ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น ผมก็สงสัยนะว่า speed ลิซาดอนเนี่ยมันยังเร็วสู้แมมโมสไวไม่ได้สินะ ทั้งที่ผมก็ใช้ร่าง Mega ที่ boost stat รวมถึงเลเวลเยอะกว่าด้วย ผมเลยเลือกส่งลาปาสเพื่อใช้ท่า Perish Song ใส่ลาปาสของอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะฝั่งนั้นเขาเลือดเยอะ อธิบายสั้นๆคือโปเกมอนตัวไหนที่อยู่ในสนาม ถ้าโดนท่านี้ไปจะตุยภายใน3 turn เว้นแต่จะเปลี่ยนตัว ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของเกราดอสกับท่า Leaf Blade ของเซปไทที่โคตรแรง พอชนะ Elite Four คนแรกได้ ผมก็แอบมาหยิบ Never Melt Ice ที่ตั้งไว้แล้วมาใส่ให้ลาปาดครับเพราะไอเทมชิ้นนี้จะช่วย boost damage ของพวกธาตุน้ำแข็งครับ ขึ้นมาถึงชั้น2เนี่ยก็ได้เจอกับบรูโนมาที่แกจะใช้โปเกมอนธาตุต่อสู้เป็นหลัก ซึ่งก็จะแพ้กับธาตุบินของพี่ดอนเราครับ แต่ผมเลือกที่จะส่งเยลาดอสออกไปเล่นก่อน แล้วก็อาจจะเก็บลิซาดอนเนี่ยไว้ให้ตัวท้ายๆครับ เพื่อเพิ่มความแรงเนี่ยก็ต้อง Mega Evo ไปด้วย เลยสามารถทำให้เราเก็บ 3 ตัวไปได้ครับ แต่โดนลูกเตะของฮิตมอนลีเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน ในขณะที่กาชอมเนี่ยเกิดจะ one shot ไปได้ แต่ speed เขาเร็วกว่า ถ้ากดออกอีกท่าหนึ่งเนี่ยเราโดนก่อนแน่นอน ผมเลยให้เซฟไฮเนี่ยออกมารับตีนแทนครับ แล้วก็ให้ไทแรนทรอมมาแทงให้ระหว่างที่ผมเติมเลือดให้กาชอม ส่วนตัวสุดท้ายก็ให้ลาบาสเป็นคนรับจบครับ หลังจากที่ชนะคนที่ 2 ได้เนี่ยผมก็ขึ้นไปสู้คนที่ 3 ต่อเลย แต่รอบแรกก็ดันเสียท่าจนได้ ผมเลยเปลี่ยนกลยุทธ์โดยให้กาชอมเนี่ยลงไปสู้ก่อน เนื่องจากพี่กาชอมของเราเนี่ยมีท่ากัดที่เป็นธาตุมืด มันเลยใช้ได้ผลดีกับธาตุผีมากๆ และเนื่องจากฮาวสโตนเนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญมากครับ พอเจ๊แกเลือกใช้แต่ท่า Phantom Force ซึ่งมันก็จะคล้ายกับท่า Fly หรือ Dig นั่นแหละ ผมเลยต้องใช้ Perish Song ให้โดนครับ แล้วเล่นยื้อ turn เอาพอชนะแล้วผมก็เพิ่งสังเกตว่า level cap ของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปด้วย นั่นเลยทำให้ผมคิดว่าถ้างั้นโปเกมอนของแชมเปี้ยนเนี่ยอาจจะเกิน 90 ก็เป็นได้ ตัดภาพมาดู Elite Four คนสุดท้ายกันบ้างครับที่ผมพยายามจะเตรียมทีมมังกรมาก็เพื่อที่จะวัดกับพี่คนนี้แหละและดูเหมือนเลเวลฝั่งเราเนี่ยจะน้อยกว่าเขาเยอะด้วย แต่นั่นไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบเลยแม้แต่นิด และตัวที่ผมตามหามาตั้งนานเนี่ยมันก็มาอยู่ในมือ Elite Four คนนี้ครับซาลาแมนที่เป็นร่าง 3 ของเบคอนเนี่ยก็ได้ one shot เกลาดอสของเราไปเรียบร้อย พอถึงคราวของลาบาสจริงๆเนี่ยคือเราสามารถ one shot มันได้ครับ แต่เขาดันถือไอเทมที่มีชื่อว่า Focus Sash ไอเทมนี้เวลาโดน one shot เนี่ยมันจะยื้อให้เหลือเลือดอยู่ 1 HP เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่เอาไว้ตัดสินเลยว่า ถึงตัวที่หลังจะออกท่าช้ากว่าเนี่ยแต่ถ้าแรงกว่าก็พลิกเกมได้ครับ ส่วนไทแรนทรอมเนี่ยนี่ผมว่าเข้าทีมทำไมนะ ตัวต่อไปผมก็ส่งลิซาดอนแล้วรีบ evo เป็น Mega ก่อนเลยครับ เพราะถ้าโดนท่าเขี้ยวสายฟ้าเนี่ยเราอาจจะตุยได้ แต่ร่างที่เป็น Mega ของพี่ดอนเนี่ยจะมีธาตุมังกรเพิ่มขึ้นมาด้วย เลยทำให้ไม่แพ้สายฟ้ามากครับ แต่สำหรับดราก้อนไนท์เราก็ทำได้แค่นี้แหละ กาชอมเลยดูเหมือนจะเป็นความหวังสุดท้ายของทีม แต่ไม่ทันไรก็ซ้ำเมื่อไหร่ก่อนหน้านี้ผมแอบชุบเกลาดอสขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ และในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงห้องแชมเปี้ยนก็คงไม่เท่าไหร่มั้ง ในเมื่อพี่แกเล่นใช้โปเกมอนในตำนานผมเลยเอาบ้างครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ผมเลยพาน้องๆไปนั่งฟาร์มวนกับพวก Elite Four ครั้งนี้ผมก็วางแผนมาอย่างดี ผมส่งเนโคมาไปทำ damage ให้ได้มากที่สุด เพราะเรควาซ่าเราสามารถ tank damage ได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น ท่าสุดท้ายที่ผมใช้จึงเป็นท่า Extreme Speed ซึ่งท่านี้ต่อให้ speed เราน้อยกว่า แต่จะสามารถใช้ได้ก่อนทุกครั้ง และก็จะทำ damage ให้มากที่สุด ก่อนที่จะร่วงไปครับ ต้องขอบคุณที่ทำให้เกลาดอสเราสามารถเก็บตัวที่ 2 ลงไปได้ ถึงคราวของเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าคู่แข่งเราเนี่ยไม่น่าจะมีตัวพวกนี้นะ เรื่องนั้นช่างมัน ด้วยความที่มิวเนี่ยเป็นท่าพลังจิต เลยแพ้ท่ากัดของกาชอมมาก ลงไปซะ ถึงคราวของฟูจิกิบานะ ผมก็ส่งเรควาซ่าที่แอบชุบมาก่อนหน้านี้ครับใช้ท่า Dragon Ascent ที่ one shot เก็บไปได้ ส่วนอาร์ติคูโนเนี่ยก็โดนท่าที่แรงที่สุดของลิซาดอนผม one shot เก็บไปได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าแลกกันไปแล้วกัน มาถึงตัวสุดท้ายกันบ้างครับดิโต้เป็นตัวที่ผมนึกไม่ถึงว่าจะมาเจอที่นี่คราวนี้ได้เป็นศึกตัดสินที่ต้องใช้ IQ สูงมาก โชคดีที่ตัวสุดท้ายของผมเนี่ยเป็นลาปาร์ตเลยทำให้ฝั่งนั้นเขาเลือกใช้ท่าเพอริซองกะจะลากผมลงไปพร้อมกัน แต่แกเนี่ยได้แพ้ไปแล้วยังไงล่ะ และในที่สุดผมก็ชนะแชมเปี้ยนของ Kanto ได้สำเร็จ ส่วนถ้าอยากให้มีภาคเวนต่อเนี่ยก็ช่วยกันเม้นช่วยกันดันคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ หลังจากเรากลายเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ ผมก็กลับไปสู้กับอาทีน่าที่ซ่อนตัวอยู่ห้องด้านล่างของอาร์เชอร์ พอชนะก็จะ drop ตัว Cloning Catalyst ที่เราสามารถเอาไปชุบชีวิตโปเกมอนในตำนานอย่างมิวทูได้ครับ ซึ่งก็ต้องเอาตัว Ancient DNA มาผสมด้วย พอเห็นแบบนี้ผมเลยนึกจะชุบมิวขึ้นมาด้วยอีกตัว สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีเนี่ยคือฟอสซิล5ชิ้นบอลโบราณ แล้วก็ Ancient DNA อีกอันหนึ่ง หลังจากขุดฟอสซิลเสร็จกลับมาผมเลยเก็บมิวทูเข้าบอลทีนี้เราก็ได้มิวทูมาที่เรียบร้อย ส่วนมิวผมจะต้องตามหาสถานที่โบราณใน biome jungle ครับ ด้านในเนี่ยมันจะมี Ancient DNA ให้กัน ซึ่งเป็นไอเทมสุดท้ายที่เราต้องมีก่อนที่จะชุบมิวขึ้นมาได้ แต่หลังจากบินหามานานหลายวัน หลาย biome หลายที่ ผมก็ไม่เจอสักที แล้วก็บินมาอยู่ที่เกาะนี้พอดีครับ และ 100 วันใน Cobbleverse ก็เป็นอันจบ ยังไงถ้าอยากให้มีอีกก็ช่วยๆกันดันคลิปนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับ คือผมก็พยายามตั้งใจที่จะทำคลิปให้มันมีความยาวออกมาประมาณ 40 นาทีขึ้นไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อหามันค่อนข้างที่จะซ้ำกันนะครับ แบบว่าจับโปเกมอนเดินวนไปวนมาแล้วก็ไปสู้กับเทรนเนอร์อะไรพวกเนี้ยคือผมก็พยายามตัดให้มันแบบกระชับมากที่สุดอะอันไหนที่มันดูซ้ำไปสำหรับผมอะนะผมก็จะพยายามไม่เอาใส่เข้ามานะครับ คือคลิปมันก็เลย Final Cut เนี่ยมันออกมามันก็เลยอยู่ที่ประมาณ 20 กว่านาทีนี่แหละ ซึ่งคราวหน้าถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามทำให้มันนานขึ้นกว่านี้ละกัน เผื่อแบบคนที่ชอบดูคลิปยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ